ท่านผู้ฟังคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกณสนามบินอู่ตะเภาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองโดยมีดอกเตอร์ธาริศอิสระยั่งยืนรองเลขาธิการสายงานโครงสร้างพื้นฐานสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกพร้อมด้วยผู้แทนจากกองทัพเรือและผู้แทนจากบริษัทเอกชนด้านงานก่อสร้างและสาธารณูปโภคในพื้นที่สนามบินอู่ตะเภาร่วมบรรยายสรุปถึงความก้าวหน้าการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาในด้านต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในพื้นที่ EEC สร้างความมั่นใจและดึงดูดการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมายให้เข้าสู่พื้นที่ EEC อย่างต่อเนื่องค่ะนายภูมิธรรมได้กล่าวว่าการมารับฟังในส่วนของการพัฒนาโครงการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในพื้นที่ EEC โดยเฉพาะโครงการสนามบินอู่ตะเภานั้น ถือว่าเป็นการมาร่วมขับเคลื่อนสนามบินอู่ตะเภาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาพื้นที่ EEC และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เกิดความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐโดยกองทัพเรือและภาคเอกชนที่จะร่วมกันสร้างความร่วมมือผลักดันให้โครงการได้เดินหน้าต่อเนื่องโดยในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและในบทบาทประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อแก้ไขข้อติดขัดของโครงการในทุกด้านเพื่อให้โครงการสำเร็จโดยเร็วผลักดันการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะทั้งนี้ความก้าวหน้าของการพัฒนาโครงการสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกในส่วนของหน่วยงานรัฐที่สำคัญสำคัญอาทิ ด้านงานก่อสร้างทางวิ่งที่สองและทางขับปัจจุบันกองทัพเรือได้รับอนุมัติกรอบวงเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบ ล้านบาทนะคะค่ะแล้วก็ได้มีการส่งมอบพื้นที่เขตส่งเสริมเมืองการบินภาคตะวันออกเพื่อให้ดำเนินการก่อสร้างโครงการเป็นที่เรียบร้อยและอยู่ระหว่างกระบวนการคัดเลือกผู้รับเหมางานก่อสร้างและที่ปรึกษาเพื่อควบคุมงานก่อสร้างด้านงานระบบสาธารณูปโภคที่จัดทำโดยภาครัฐอย่างเช่นระบบไฟฟ้าและน้ำเย็นโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ขนาด สิบห้า เมกะวัตต์มีความก้าวหน้าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะงานระบบประปาและน้ำเสียกำลังผลิตน้ำประปา หนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันเฟสแรกก่อสร้างแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบบริการน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานมีความก้าวหน้าโดยภาพรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะในส่วนของการประสานแจ้งให้เอกชนเริ่มก่อสร้างโครงการคาดว่าจะสามารถแจ้ง เอ็น ที พี ได้ภายในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพื่อเริ่มก่อสร้างงานสำคัญสำคัญอย่างเช่น อาคารผู้โดยสารหลังที่สาม อาคารเทียบเครื่องบินรองและศูนย์ธุรกิจการค้านะคะ ซึ่งคาดว่าโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาจะสามารถเปิดให้บริการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาก็จะก้าวสู่ศูนย์กลางการบินระดับภูมิภาคเป็นสนามบินนานาชาติที่ได้มาตรฐานโลก รองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมการบิน เชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ภาคธุรกิจ เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และการขนส่งทางอากาศแห่งภูมิภาค เพื่อสร้างความมั่นใจ และเป็นปัจจัยสำคัญ ดึงดูดให้นักลงทุนเข้าสู่พื้นที่ EEC ค่ะ